ถึงแล้วว้าว ว้าว อันนี้ก็เป็นอาคาร ประตูเก่าแก่โบราณนะคะ เป็นบริษัท สุดใจท่องเที่ยว จำกัด แต่วันนี้ปิดค่ะ นี่แบบนี้ อาคารโบราณค่ะ ส่วนตรงโน้นก็โบราณโบราณเหมือนกันนะคะ เขาก็อนุรักษ์ความเก่าแก่ไว้ค่ะ ส่วนตรงนี้ก็อีกสไตล์หนึ่งค่ะ สองชั้นมีรั้วเหล็กรอบบนนะคะ ส่วนอาคารนี้ก็ อาคารแปลกดีนะคะ ขวางและก็ยาว ข้างๆก็เป็นอาคารขวางและก็ตรงก็ยาวก็แปลกดีค่ะ ก็สวยงามไปอีกแบบหนึ่งนะคะ ข้างบนก็มีระเบียงนะคะ ส่วนใหม่โบราณก็จะเป็นอย่างนี้ค่ะ ส่วนใหญ่ ริมโขงนะคะ ก็จะเป็นเรือนพักให้นักท่องเที่ยวพักทั้งนั้นเลยค่ะ ส่วนด้านนี้ก็อีกมุมหนึ่งจะเป็นลักษณะไม่เหมือนอีกซีกหนึ่งค่ะ ส่วนอาคารนี้ก็ทำด้วยปูนอีกสไตล์หนึ่งนะคะ ก็สวยไปอีกแบบหนึ่งค่ะ แตกต่างกันไปค่ะ ตรงนี้ป้าออก็ถ่ายจากถนนอีกฟากหนึ่งนะคะ ถนนทั้งสองฟากนั้นชื่อแตกต่างกันนะคะ ถนนขาไปชื่อหนึ่ง และก็ถนนขากลับก็อีกชื่อหนึ่งค่ะ ป้าออจะนั่งมอเตอร์ไซค์ซ้อนท้ายคนขับนะคะ เพื่อจะเที่ยวชมเมือง รอบๆในหลวงพระบางนะคะ บางครั้งก็ผ่านตลาด บางครั้งก็ผ่านวัด บางครั้งก็ผ่านชุมชนนะคะ ก็เพื่อนสามารถเห็นได้จากข้างๆตัวป้าออนะคะ ป้าออก็นั่ง ไปเรื่อยนะคะ นั่งไปเรื่อย ตอนนี้ในยามเช้านะคะ เราก็จะเห็นวิถีชีวิตของคนในหลวงพระบางนะคะ ตอนเช้าก็จะมีการใส่บาตรนะคะ และก็แต่งตัวแบบเต็มที่ในการที่จะออกมาใส่บาตรริมถนนนะคะ ป้าออก็ได้สัมผัสบรรยากาศอย่างนั้นนะคะ ค่ะนี่คือบรรยากาศยามเช้าที่พระบิณฑบาตจะเข้าแถวยาวนะคะ เพื่อรับบาตรจากสาธุชนที่มานั่งรอใส่ในริมถนนนะคะ ค่ะวันนี้คนมาใส่บาตรณจุดนี้จะเบาบางหน่อยหนึ่งนะคะ แต่บางจุดก็หนาแน่นนะคะ จะสังเกตเห็นว่าชาวบ้านเขาจะเอาเก้าอี้มาวางไว้ เผื่อว่าใครไม่เตรียมมา ก็จะได้ซื้อและก็นั่งใส่บาตรที่ริมถนนนะคะ ค่ะป้าออก็ได้ใส่บาตรแล้วนะคะ แล้วก็ขับรถ เดิน นั่งเที่ยวนะคะ เที่ยวบนรอบๆในเวียงจันทน์นี้แหละค่ะ วันนี้ป้าออก็พาเพื่อนๆมาสัมผัสบรรยากาศยามเช้า และก็ชมเมืองเก่าๆแบบโบราณโบราณในหลวงพระบางนี้นะคะ สำหรับคลิปนี้ป้าออก็ให้เพื่อนๆทุกคนชมอย่างมีความสุขนะคะ ถ้าที่ไหนมีอาคารเก่าๆ เราก็ได้รำลึกถึงสมัยโบราณตอนที่เรายังเด็กๆนะคะ ซึ่งหาชมได้ในหลวงพระบางนี่แหละค่ะ แต่บ้านเรือนของเราบ้านเมืองไทยเราตอนนี้ก็จะเปลี่ยนไปแล้วนะคะ ค่ะ อันนี้เขาก็เป็นการอนุรักษ์บ้านเรือนเก่าๆ ยุคเก่าๆ ยุคโบราณ ซึ่งเพื่อที่จะให้เป็นเมืองแห่งการท่องเที่ยวของลาว หรือแห่งนครหลวงพระบางแห่งนี้นะคะ ป้าออก็จะเช่ามอเตอร์ไซค์นะคะ ทั้งวันเขาคิดวันละ 70,000 หรือตัวเลขบ้านเราก็คือ 70,000 กีบนั่นเองนะคะ แต่ภาษาลาวเขาจะเรียกว่า 70,000 เมื่อคิดเป็นเงินไทยแล้วนะคะ ก็อยู่ที่ประมาณวันละ 150 บาทแค่นั้นเองนะคะ น้ำมันเราก็เติมเองค่ะ วันนี้ก็ให้เพื่อนๆเพลินๆไปนะคะ ค่ะ เราก็ชมกันเพลินๆเรื่อยๆ ตามสไตล์ป้าออพาเพลินๆนะคะ ป้าออก็ขอลา ณ อาคารสวยๆ ณ ตรงนี้นะคะ สวัสดีค่ะ